สบายดีสบายดีทุกคนทุกท่านทุกองคแห่บัแม่นองมันนี้เป็นมือโอกาสดีทุกคนมือพักมือพรเนี่ยเป็นมือวันเสาร์ทุกคนเนาะวันเสาร์จะพาทุกคนพ่อแม่พี่น้องมาเบิรงกนังสอบหลอตทุกคนซาบบลเนอเองทุกคนเลาวไปนั่งกําลังย้อนที่ในคณะนี้เนาะจะกห้เขาห้องมาสิบก็มือแต่ว่ายอดทะลุลอยห้าสิบล้านบาททุกคนมาแห้งสุดๆทุกคนเนาะเพราะว่าผู้แบวบผู้กำกับก็เป็นเน็ตไอดอลเองทุกคนต้องเดย์เนาะทุกคนเกิรบบูไซเน็ตไอดอลไว้ฮันะ สุดยอดเลยบระจวบคีราอย่าห่างไปเบิรงนมักันว่ะนั่งนี่จะม้วนจะมันสำแดงเนาะเดี๋ดวยววะเขาจะหาทุกคนไปเบิรงอยู่โฮงเนาะเดี๋ยววะบนไทยให้ทุกคนในเบิร์นในส้มนะเวลาของเบิงแล้วเ่าจะมาแบบมาอธิบายให้ทุกคนในเบิรงนในสมน้มเด้อว่าเต็มซิบเทาเท่าไรเทาลอยบ่เทาช่งองลอยบ่เขาว่ากันไปทุกคนไปเบิรงนทุกคน ม้วนทคนข้ามเลยนะขากันเนาะเอาน้มาองโมน่นช่องโมงนี่บริกรนอนอาจจะเป็นบโมงกคนรกรอสาสอบประหลอดสับเปลเลยทุกคนไปเบริํากันโอเคทุกคนอนนี้กำลังขึ้นขันได้ทุกคนเนาะัได้บํากันทุกคนว่าคนจะลายจะหน่อยเนาะบริการโซนแน่้นะคนจะลายทุกคนไปบรนกากเนาะแมคนลายแห้งเลยเนาะ คนหลายเดียวคนหลายหลายแห่ง

ขนเปิ้นแจกวางเข้ามาเน้ะนั่มาจัน่ะนี่นต่้นี่โอ้นโ้ยโอ้ยโอ้ยอดยปอ้ยโอ้ยโอ้่โอ้ยโด้ยโอ้ยโอ้ย้ยโา้อ้ยโากอ้ยโ้นอ้น้นโออ้อ้อย้อ้ยไอ้อ้อ้ยอ้้อ้อ้ย้อย เื่อเดียวเพื่อนึงเพื่อเดียวทุกคนเบิ้งนำกา,า,ออออา,าหน่อซีมวนบมวนหน่อสอบปลอซับไปเลโอ้ยไก่พวนอ่ะไก่พนอแมสุกใส่หบจบแลวนี่นะยบจบแลวนี่นะยมไแหละยมได้เนาะมสองมยังมสามโมสองะเออมสมสเนาเบิ้งนังเรค่อยฮกักาเน้เหลือไรสิโมงองน่นเพราะว่านี่ก็ิบสองโมงหนึ่งโมงครึ่งกันกน,นะนะจะได้เบิง้งทุกคน เราหายจากน้อยเนาะเราหายอีกสักโมงหนึ่งสักโมงครึ่งเนาะก็น่าจะได้เบิรงทุกคนสปอตหลอดซอบเลยเนาะช่วงนี้นี่ติ๊งมาแห้งทุกคนกูกำกับกับแบบซุกซิวมาให้บานให้บานอีกทีนาะให้บานเดอะซีรีส์อีกทีทุกคนกูกำกับเขาบุริการเซอร์เกิลไปได้ทุกคนหากเป็นเอฟซีบริการนาะเบิรงทุกคนคาบก็หาบโงกันแล้วจมนวนชิมันถึงไหเนาะงมีนาการทุกคนมีนาการแบบมีนาการที่ว่าหนักเติมอยู่ทุกคน บายดีจ้นี bye, ่ไหนบางกีในเบิงนังซับเลยบางกีเนี่เต็มสิบเ้า้ดเต็มิไปเลยอ่เลยบัเลยัเลยอรับนะรเฮ้ยอิอก็หาไปดำเลยคอคอมอแมนี่วด้ยังบัเบิ้งอย่าลืมมาเบิ้งยูนีไเต็สัเจ็ดจัไปโอเคทุกคนอาจารเข้าเบิ้งนัง สับปะเลยหลักกับรู้สึกยินดีนำกูกำกับเราทุกคนเนาะเออเบิ่งไปนำให้ไปนำบางคนโยงข้าวกต่ให้ไปนำมีทุกคนเกี่ยวกับแบบคมหักแด่หลักการคมตายแด่ทุกคนคมตายเป็นสิ่งที่แปลกเนาะสิ่งเรียกว่าสิ่งที่แปลกก็คือประเทศเต็มที่นั่นเองทุกคนนั่นแหละแล้วก็มีศาสนาพุทธแด่ข้ามแด่คิดแด่เข้ามากูกำกับในหัวสุดยอดเลยทุกคนสุดยอดเลยเนาะตบอแด่เนาะสุดยอดแล้วเขาเป็นแบบแบบทีเพื่อนนั่นเองเนาะเป็นบริมากประเทมากรอเพื่อโตเนี่ย คณะจะได้เฮาอคณะจะได้ให้ขนมเพิินนะทุกคนการบสถ์ตะวันไร้ย่างห่างเนาะท้าที่มาเก,ก็ลืมเขามาเบิ่งนางทุกคน,นไอเต็กสันเจตเด้อทุกคนเด้อไอเต็กสันเจตนั่นเองเ,องเนาะไปเมื่อกี้นี้ว่าโดนเติมเลยนั่งกับประมาณสองโม,มงฝ่ายเนาะสองโมงฝ่ายสองโมงกลัวนั่นเองทุกคนเด้ออย่าลืมทุกคนชุดนายลิมมอปมมอย่าลืมปลักไหล่ปกลปกเสียบปลกติดตามปลั๊กซับสายเด้อมางเห่าเขาจะกลับมาเบิ่งอีกคืนหนึ่นงทุกคนเพราะว่าเขาจะใายเอาเขาไปนั่งเราใหายบไร กา้องให้ได้จะให้ไม่ไม่แนึงกับใครลิกิแต่นเด้เอาเร็วทคนอขาจะไายทุกคนเขามาตีตามตลอดมาเขาบใจายเด้อทุกคนเด้อ